สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้น้องๆก็อยู่กับ <laughs> ลิ้นเป็นอะไรอัดตอนดึกๆนะฮะอาจจะมีเบอร์บ้างวันนี้น้องๆก็อยู่กับน้องซาดาโกะนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะผมมีไอเดียผมจะมาเล่นตามซาดาโกะอันดับ1ของโลกนะครับผมซึ่งช่องนั้นเขาชื่อว่า One Pump Willy นะครับก็เซต perk เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะคือเซต perk เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจพี่ก๊อฟเป็นคนส่งมาให้ผมดูนะผมก็เลยแบบเดี๋ยวลองเล่นตามข้อดีก็คือมันโหดมากมันถ่วงเกมโหดจริงๆนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันใช้ add-on แดงนะครับซึ่งหายากมากๆผมต้องเอามือม่วงมาใช้เลยอะไม่งั้นคือ add-on หมดแน่นะดูดิเหลือแค่อันเดียวอะแล้วก็อันนี้ก็คือถ้าเกิดผู้รอดชีวิตฮิลให้กันนะครับมันจะทำให้ถ่ายทอดคำสาปให้กันได้เนาะ add-on อันแรกก็คือม้วนวิดีโอสีรุ้งเวลาที่เราออกจากสถานะ fade อะสถานะ wind walk ของเราแล้วเราตีปุ๊บทีวีที่มันดับมันจะถูกเปิดหมดทุกเครื่องเลยนะครับมันก็เอาไว้ทำให้เรา warp อัดใส่ทีวีได้เรื่อยๆเนาะทำให้เซอร์ติดคำสาปได้เรื่อยๆนั่นเองอันแรกก็คือ perk Ruin นะครับ perk ที่ห่างหายจากวงการ Dead by ไปนานนะครับเอามาใช้กับตัวซาดาโกะได้ครับผมเพราะว่ามันจะทำให้เซอร์แบบต้องวิ่งหาโทเทมต้องวิ่งไปแคะโทเทมอยู่ตลอดมันทำให้แบบว่าเครื่องที่ถูกปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะฮะเอาไว้ถ่วงเกมได้ดีมากๆครับผมอันที่2นะครับก็เป็น perk ย้ายโทเทมนะครับก็มันใช้ combo กันได้ครับใช้ combo กับ perk Ruin ได้มันก็เป็นการบังคับให้เซอร์แบบไปพังโทเทมหรือว่าเราจะเอาไว้มองออร่าก็ได้นะครับก็คือถ้าเกิดใครที่อยู่ใกล้ๆโทเทมธรรมดานะครับเราก็จะเห็นออร่าแล้วก็อันที่3ก็คือถ้าเกิดเราตีเซอร์เจ็บนะครับผมผู้รอดชีวิตที่อยู่นอกรัศมีหัวใจของเรานะครับจะกรีดร้องนะครับทุกๆ25วิมันทำให้เรารู้ตำแหน่งว่าเซอร์อยู่ตรงไหนเราจะได้ warp อัดไปที่ตำแหน่งตรงนั้นได้นะครับก็ดีมากๆและแน่นอนครับถ้าเกิดเซอร์เนี่ยมันไปสามารถไปพังโทเทมนะฮะพัง rune แล้วก็พังโทเทมอันนี้พังโทเทมอันนี้อีกเราก็สามารถไปจุดโทเทมได้อีกครับยิ่งถ่วงเกมเข้าไปใหญ่ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโหดมากผมไปลองเล่นมาแล้วจะโหดแค่ไหนนะครับน้องๆจะคิดว่ามันจะเถื่อนแค่ไหนก็เราไปรอดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับเล่นตามซาดาโกะอันดับ1ของโลกนั่นเอง let's go แต่ผมว่าผมน่าจะอันดับ1แทนเขานะ <laughs> โอ้โห แล้วเขาเซตด่านมาไง เซตด่านมาด้วยบอกเลยว่าแย่ ผมเนี่ยแย่นะฮะผู้ด่านสองฝั่ง เล่นยังไงดีวะเนี่ย ขอมองฝั่งนี้ก่อนนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เฮ้ยมีเสียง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  จุดพลุให้ด้วย น่ารักที่สุด ตียัดไปก่อนหนึ่งที โอเคครับทีนี้เซอร์ที่เหลือก็จะส่งเสียงร้องนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ทีวียังไม่เปิดเนาะไม่เป็นไรก็ไล่ไปก่อน โอเค ท่านแม่ไอ้นี่เชิงหนาด้วย ไอ้นี่เชิงหนาด้วยแล้วบัตรลัดผมขึ้นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะโอเคผมว่าผมน่าจะทันนะเนี่ย โอ้โหสตันตู้ ก็ตึงไปก็ตึงไปสตันตู้ด้วยนี่มาเป็นตี้ชัวร์ดูจากรูปทรง ดูจากรูปทรง ต้องเปย์ไม้บ้านฟ้านะไม่งั้นเรียบร้อยนะโอเคแล้วมันจ่ายจริงแล้วมันจ่ายจริงลิงยังร้อง โอเคครับ ผมว่าตอนนี้เริ่มเสียเวลาละ จริง ไอ้นี่เปเลยเหรอเฮ้ยมันเปจริงว่ะ ว่าผมต้องไปว่ะ ไม่ได้ละ ตอนเนี้ยคือผมว่าผมเสียเวลาละ โอเค คือไม้มันเยอะไปฮะ ถ้าเราเดินตามเกมมันแล้วก็จะแบบเสียเปรียบเนาะ ตีเอา perk ก้อน สวยทีนี้เราต้องดูนะครับว่าเขาจะ ล้มกันหรือเฮ้ยมีโดดเงียบอ๋อนี่ไงไอ้นี่มันโดดตู้เนาะ เราต้องพยายามดูรอบๆให้โอเคอะ ฮะ อะไรอะไม่โดนจริงดิคือเมื่อกี้แบบใช้ปิงเหรอ โอเคตีซัดไปก้อนอยู่ตรงนู้นคนหนึ่ง อยู่นั้นคนหนึ่งโอเค แต่มันไม่มีไม้แล้ววะเด มันไม่มีไม้แล้ววะเด ใช่ป่ะเพื่อน ไม่มีไม้ก็นอนไปก่อนนะครับน้องเดอะไว้ เข้าใจไหม ทำอะไรอะ นี่ไงแล้วผมซัดเลย ซัดเลย โอเคคนอยู่นี่เยอะครับ และมันเปผมต้องพยายามคุมตรงนี้ให้อยู่นะ ขอวาร์ปอัดก่อนตรงนี้น่าจะคนเยอะ โอเคโดนครับเมื่อกี้ โอ้โหกล้ามากเก่งมากขอบใจ ได้เยอะไงให้เขาฮิวกันถ่ายทอดคำสาปไปก่อน ตึมจึงจึงจึง จึงเลย สวัสดีครับ โอเค โอเค ได้ดิ ถามว่าทำแบบนี้ได้อะไร บอกเลยว่าได้เหมอ ถือว่าโดนคำสาปก็ยังดี มีคนอยู่ตรงนี้ครับ ไปไหนละ เมื่อกี้มีคนร้องนะได้ยินอยู่ ขอไปดูตรงนู้นก่อนแล้วกัน ฮัลโหล ไม่มี วับอัดรัวๆ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะเวลาเจอคนมาเป็นตี้อย่างนี้นะฮะ อุ้ยไอ้นี่เปยับเลยว่ะ แล้วมันเปพัง แต่ตรงนี้มันไม่น่าจะเหลือไม้แล้วนะ น่าจะเหลือตรงนี้แหละ แล้วกูหลง อุ้ยผมรู้แล้วผมว่าเราจะเปิดตู้แล้วเนี่ยอุตส่าห์แบบกดคลิกรัวๆยิกๆแล้ว ล่าไม้หมดครับทีนี้ เราไม้หมดครับ เฟกเหรอ ไอ้อุ้ยหูยแม่งอันแน่ มันเชิงด้วยไอ้หมอนี่ ผมขอกลับมาดูเครื่องนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าเครื่องนี้มันใกล้เสร็จผมอยากจะคุมฝั่งนี้ให้ได้ ถ้าเกิดผมคุมฝั่งนี้ได้ผมว่าผมชนะนะเอาจริงๆ ตอนนี้เรารอได้ครับชิวๆ ไอ้การที่เราแบบคุมฝั่งเนี้ยผมว่ามันทำให้เขาแบบไม้หมดด้วยนะแล้วทำให้เราเล่นง่าย โอเค อยู่ข้างบนนะฮะ แข็งแข็งแข็งมันไม่ได้กระทืบเพื่อนไอ้ perk นี้มันไม่ได้เป็นการกระทืบเข้าใจเป้า อันแน่ไอ้นี่มันรอเปียไม้คือจริงๆอ่ะผมว่าถ้ามันโดนปิงผมว่าผมตีไม่โดนนะเมื่อกี้ นี่โอเค reset ทีวีสวยครับ ผมขอจุดโทเทมก่อนนะ หนึ่ง เมื่อกี้มีคนพังตรงนี้ เรา warp มาเลย warp อัดไปเลยไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่า จุดโทเทมยับยับ โอเคน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะฮะ แล้วผมมาไล่ที่ไงไล่ที่ โอเค แล้วจุดโทเทมอีก ผมต้องคุมให้ได้นะต้องคุมให้อยู่เลยตรงนี้ สวัสดีครับ baby ไปไหนครับ baby คือเขาจะไม่มีสิทธิ์ได้ใช้ตายยากแน่นอนนะ อยู่ตรงนั้นคนหนึ่งครับ กำลังร้องเลย ผมมาแบบจากเงามืด มาจากความมืดมิด มาจากความมืดมิด ผมเห็นออร่าเขาอยู่ ผมคิดว่าน่าอยู่แถวๆตรงนี้ warp อัด โอเค เจอพี่เอกตัวละครที่ชื่อว่าพี่เอกโซโฮ ผมนึกว่ามันจะกระโดดหน้าต่าง ดักทาง ตีฟรีไปก่อนครับให้เขาไป heal regroup กันเนาะ โอเคมีคนอยู่ตรงนั้นครับ ไป warp อัดอีกที แต่ตรงนี้มันไกลไปนะผมว่าน่าจะไม่ถึงครับ สวัสดีครับไปไหนกันครับ ไปไหนกันครับผมมาปัดตรงนี้ดิเผื่อมีคนอยู่ เอาพอดีเป๊ะเลยครับผมสวยๆล้มสอง โอเคมีคนกำลังไปครับ เอ้ยปั่นไฟต่อด้วยอีโก้หนามาก แล้วผมอาวับอัดเลย ตรงทีวี เรียบร้อย ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วดิเพื่อนใช้ไปหมดแล้วดิเพื่อนใช้ไปหมดแล้วดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันปั่นจนเสร็จเลยเหรอ เกิน โอเคเมกอยู่นี่ ไอ้นี่โดนหลอกไฟละเสียเชิง โอเคล่วงสองแล้วไงต่อฮะ เดี๋ยวผมขอวิ่งดูตรงกลางแมปก่อนนะครับว่าเขาจะวิ่งมาหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือล้มอยู่ฝั่งนี้2คนละ ตอนนี้ผมว่าผมเล่นง่ายละ โอเคให้เขาละลายไม้ไป เอาจริงแม่งเซตนี้ตึงอะเนี่ย ผมว่าตึงเลยแหละ คือแบบแม่งช่วยกันยากมากอะ สวัสดีครับพี่เอกโซโฮไม้หมดไม้หมดแล้วครับผม เจ้าซีบิงไปใส่แล้วทีเนี่ย ขอว้ามาตรงนี้ก่อน มันติดป่ะนะถ้าเกิดแบบมีคนปั่นตรงเนี้ย ตอนนี้ล้มสองอยู่ครับจะแห้งตายแล้ว <laughs> ยังไม่จะแห้งตายแล้ว เรารอดูครับว่ามีคนร้องตรงไหน โอเคมีคนร้องอยู่ตรงนี้ แล้วเราชิลไง ไอ้ดาวายสวัสดีครับไปไหนเอ่ย ไม่มีไม้แล้วครับอันนี้คือเราหายตัวอยู่เนาะเราออกมาแล้วเราตีฟรีได้เลยครับ ทีวีเราก็จะ reset เนาะ นี่ไงเอายังไงโลกแล้ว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  ไอ้นี่รอเปไม้ step มันอะ step มันอะรอเปไม้ เรารู้ step เขาทัน โอเคเราบีบพื้นที่เลยเรียบร้อย ไปไหนไม่ได้แล้ว ก็ขอบ map ไปเลยสิครับถ้ามันจำเป็น แน่ๆโดดตู้เหรอจ๊ะคนหล่อฮะโดดตู้เหรอ วับอัด หันไปทางไหนเพื่อนอยู่ทางนี้ พี่เอก จะไปไหนครับไม่มีไม้แล้วนะเพื่อนเปหมดแล้ว เพื่อนนักเปในตำนาน ผมจะหายตัวแล้วค่อยตีนะครับออกมาแล้วค่อยตีเพื่อ reset ทีวีนะ เรียบร้อย ทีนี้ก็รอฟังเสียงคนร้อง เอาจริงนะผมจำไม่ได้ว่าใครล้มตรงไหนบ้าง <laughs> เอาจริงๆจำไม่ได้จริงๆว่าใครอยู่ไหนบ้าง ตอนนี้ทีวี reset หมดแล้วครับ แล้วมันโดดจริงเลยเหรอ บ้าน่ะ โอเคอยู่นั้นคนหนึ่งครับเขาวิ่งผ่านโทเทมเนาะ คนนี้น่าจะล้ม โอเค วิ่งผ่านไปละ ตรงนี้น่าจะปั่นไม่ได้ ตอนนี้คือใส่เทปกันยับยับอะบอกเลย ปั่นไม่ได้หรอกจริงๆเอาเวลาไปใส่เทปคือเพื่อนตาย แต่เซตนี้แม่งทรมานมากครับแต่เกมมันก็จะแบบค่อนข้างนานหน่อยเนาะ โอเค เอ้ย ช่วยได้เหรอโอเค warp อัดตรงนี้ warp อัดมาแล้วน้องคอ ขออนุญาตตีหน่อยครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนมาช่วยแถวนี้ปะ เราขอ wind walk ก่อน หายตัวก่อน โอเคมาออกทีวีนี้ดิ เอาเจอน้องเม็กแต่แถวนี้มีไม้เยอะดิ <laughs> อะไรวะน่ะ โอเค1 2ไอ้ดะสายโดดตู้อยู่นี่คนหนึ่ง ผมเดินมาใส่เลยผมรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ แต่มันแบบเอาจริงๆมันดูยากนะ <laughs> ไอ้นี่เปย์มายับเลย เอาจริงๆโคตรดีถ้าเกิดมันเปย์อย่างเงี้ยดีมากครับ โอเคผม warp มาตรงนี้ครับ น่าจะโดนปะ ไม่ชัวร์แต่อยู่ตรงนี้แน่นอนครับเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วน้องคอเด็ดครับสวัสดีครับเบบี โดนดวงตาทะมึงถึงแล้วถ่ายทอดคำสาปและเอาไปเลยครับผมดวงตาเหลือกทะมึงถึงหัวใจวายไปหนึ่งคน โอเค เดี๋ยวผมมุดไปฝั่งนู้นก่อนนะเพราะว่าเครื่องเนินน่าจะใกล้เสร็จแล้วนะฮะเนี่ยเครื่องเนินตรงเนี้ย ได้เยอะมากละ เอ้าทิ้งไปแล้ว มาขอกระทืบก่อนแล้วกัน warp เช็คครับ warp เช็คเครื่องก่อน คือตอนเนี้ยถ้าเกิดเขาไปฮิวกันก็เข้าทางเรานะเพราะว่าคำสาปมันจะถูกถ่ายทอดเนาะ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอกเอาพี่เอกยอม อะไรอะ แล้วพี่เอกกูหมดใจ พี่เอกกูหมดใจเลย เมื่อกี้ผมเห็นเอาไว้ อยู่แถวๆนี้ฮะ เห็นแน่นอนอะแต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะ ผมว่ามันน่าจะเดินเนียนแถวๆนี้มั้งคิดว่า ผมว่าไอ้พี่เอกเนี่ย ตัวเขาน่าจะใกล้แดงแล้วฮะ แต่ผมเห็นจริงๆนะ และผมออกมาจากตรงนี้เลยไง โอเค เจอแล้วครับ โอเคโดดเงียบไปละถ้าเขาจะเข้าตู้เขาจะไม่มีเสียง โดดมั่วอันนี้คือ step โดดมั่วละ ตีไปก้อน warp อัดไง แล้วผม warp อัดเลยไง ปึ๊บปั๊บแต่อันนี้มันเปไม้อะดิเนี่ยแม่งเปจริงไอ้นี่แม่งเปจริง เปจริงลิงยังร้อง แล้วผม warp อัดอีกที ต่อหน้าต่อตา เอาแล้วอ้าวทำไมไม่เปอะครับสุดหล่อ ทำไมไม่เปอีโก้หนาซะงั้น เรียบร้อยเจอดวงตาถมึงถึงเฮ้ยเซตนี้แข็งแกร่งจริง โอ้โหต้องให้เครดิตเขาเลยครับ คือเซตนี้แม่งโหดมาก เอาเฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันเอ้าผมว่าผิด เอาแล้ว สวัสดีครับพี่เอกจะโดนดวงตาถมึงถึงครับผมหรือเปล่าครับมีคนนะเมื่อกี้เขาทำลายโทเทมไฟผม เม็ก ไปไหนละ ฮัลโหล เม็กมันหายตัวไปแล้วเข้าตู้ปะ มันหายตัวไปไหนไม่รู้ เมื่อกี้มันทำลายโทเทมผมนะฮะ ฮัลโหล เฮ้ยรอยเท้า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  รอยเท้า ได้ยินเสียงหายใจครับ เอาขึ้นมาเดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยวเอาขึ้นมาเดี๋ยว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องเป็นเหยื่ออารมณ์ของผม น้องเม็กทูมูส มาปัดเครื่องนี่เลย หุ่นไม่ติดหรอ ขอติดได้ไหมวาร์ปอัดอีกที มันเข้าตู้หลบหรอ เอ้ยเข้าตู้หลบทำไมออกมา โอ้มันเข้าตู้หลบ <laughs> มันไม่อยากโดนดวงตาถมึงถึงของผม โอเคโอเคโอเค มาไม่อยากโดนดวงตาถมึงถึงก็ไม่เป็นไร ก็ได้เสมอครับดวงตาถมึงถึง3คนก็พอแต่เซตนี้โหดจริงนะฮะ เดี๋ยวรอเขาดิ้นก่อนแล้วกันนะฮะเราค่อยไปดวงตาถมึงถึงใส่พี่เอก พี่เอกโซโฮ what the fuck เราก็รอไปก่อนรอได้อ้าวผมดวงตาถมึงถึงเลยแล้วกันเรียบร้อยพี่เอกกูตาเหลือกแล้ว เรียบร้อยครับพี่เอกตาเหลือกแล้วนะถึงคิวเองละเม็ก จริงๆเม็กเขาต้องรีบดิ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพี่เอกตายถ้าเกิดตัวพี่เอกตายปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่สามารถดิ้นได้เรียบร้อยครับผมตี้จีนตี้สี่ เจอดวงตาถมึงถึงเซตนี้ครับ โอ้โหเถื่อนจริง เป็นไงเล่นตามซาดาโกะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ แต่มันก็โหดจริงนะแต่ว่ามันก็ใช้เวลานานหน่อยนะประมาณดูดิแค่เวลา gameplay อ่ะ17 นาทีอ่ะโอ้โหเรียกได้ว่าเพลินๆกันไปครับแต่ว่าแต้มได้เยอะนะ 34,000 เราแทบจะไม่ได้แขวนเลยครับแล้วก็ GG ไปครับผมน่าจะร้อนอยู่อ่ะมีการลากให้เพื่อนมากระโดดตู้แหม อะไรมันจะทีมเวิร์คขนาดนั้นดีเนี่ย แต่ว่าเซตนี้ก็โอเคนะฮะเล่นได้เลยเก่งมากครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม see you